สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า เพื่อนๆ จ๋า มากิน เขาเอิ้นว่าหยัง ลาบบักขามกับลาบบักนาว อันนี้เอิ้นว่า ภาษาอีสานเอิ้นว่า หมากนาว ภาษาไทยเอิ้นว่าอิหยัง มะนาว อันนี้บักขาม คนไทยก็เอิ้นว่า มะขาม อันนี้หมากอิหยังนี่ เอ้า ผู้ใดฮู้ เอ้า อันนี้หมากส้มมอ หมากส้มมอคาคอพี่อ้าย หมากส้มมอคาคอพี่อ้าย เดี๋ยวชิมหมากส้มมอให้เบิ่งเด้อ มันสิหวานนำก้นแหมจ้ะ แม่ค้าบอกว่าให้กัดก่อน มันก็สิฝาดๆ เนาะ ถ้าจะกินให้แซ่บ เราต้องมาจิ้มนะ กินให้เบิ่งเด้อ ผู้ใดง่วงๆ อยู่อะ ขับรถนี่ซอยได้ หายง่วง หมากส้มมอคาคอพี่อ้าย สมัยเด็กน้อยแม่เพิ่นเว้าให้ฟังเนาะ เป็นหยังคือได้ชื่อว่า หมากส้มมอคาคอพี่อ้าย ถ้ากินไปแล้วบ่มีน้ำ มันสิคาคอ คำว่าพี่อ้ายนี่ก็คือพี่เขยเนาะ พี่เขยเพิ่นก็สิไปกินหมากส้มมอแม่นบ่ล่ะ บ่มีน้ำบัดทีนี้ ไปเฮ็ดไร่นำกันบ่มีน้ำ เบิ่งในมัน มันฝาดซั้นแล้วบัดนี้ ฝาดๆ ส้มๆ เปรี้ยวๆ เนาะ มันก็เลยคาคอ มันเลยเอิ้นว่าหมากส้มมอคาคอพี่อ้าย อันนี้ก็ซอย เว้าสู่กันฟังซื่อๆ จ้ะ แม่ค้าบอกว่า ให้กัดแบบนี้ก่อน แล้วไปจิ้มพริกเกลือ ใส่ชูรสนำ จั่งแซ่บ มะขาม เดี๋ยวกินให้เบิ่งแบบนี้ ว่าสิตำน้ำพริก แต่ว่า อารมณ์อยากกินแบบนี้ ขนลุก มะขามน้อย มะขามบ่ทันได้เฒ่าเนาะ อันนี้ยำมะขาม ยำมะขามใส่ยำมะนาว ตักให้เบิ่งนะพี่น้อง เอิ้นว่าลาบซะเนาะ เห็นบ่ เห็นบ่ โอ้ คำใหญ่ขนาดนี้บ่ไหวดอก คำน้อยๆ ก่อนเนาะ มื้อนี้ผู้ใดก็อย่าชวนไปไสเด้อ เป็นหยังว่าติ สิท้องเสียเหรอ กินไหมคะ กินยำมะนาวกับยำมะขามไหมคะ หวานเจี๊ยบ ลงท้อง ขนลุก สดชื่น มาเด้อ มาเด้อ เนปจูน ซีด แซ่บอีหลี ต้องมีหมู่กินหลายๆ เนาะ บ่เห็นมีผู้ใดมาแย่งเลย สวรรค์ แซ่บ บ๊ายบาย